ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตบมือ นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ให้ทุกคนทราบอีกแล้วนะครับว่า Toilet ของเราเนี่ยได้อัป patch อีกแล้วนะครับทุกคนนะ ในอาทิตย์นี้นะครับมาในธีม Speed Run Update นะครับผมอัปเดตวันที่ 22 เดือน 2 2025 ครับทุกคนนะอ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะฮะขอความร่วมมือคนดูทุกคนนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนเรามาดูกันในส่วนของ Speed Run Update เลยแล้วกันนะครับ เหมือนเขาจะมีตัวละครมาเยอะมาก และรวมไปถึง map ด้วยนะครับทุกคนเราจะเริ่มมาอ่านตรง update log เลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่าจะมีในโหมด Speed Run Mode ครับทุกคนนะอารมณ์แบบว่า Toilet วิ่งไวๆนะฮะแล้วเราก็มีหน้าที่สกัดกั้น Toilet ที่วิ่งไวๆนะฮะในโหมดนั้นหรือด่านนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวละคร Godly นะครับตัวนี้เหมือนจะเป็นจากเขาเรียกว่าอะไรจากกล่องหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Full Update Log ละกันนะครับ แล้วก็จะมี Speed Run Reboard ด้วยนะครับ ก็คืออารมณ์แบบคล้ายๆกับ e n l e s นะครับ ที่มีลำดับ1ถึง100 แต่อันนี้มีลำดับ1ถึง100 เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นบอร์ดของ Speed Run นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยมี Zombie Toilet ระดับ Magic ในกล่องสีแดงนะฮะ หรือกล่อง ตู้ summon นะครับผม ถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยละกันนะครับผม และอันสุดท้ายก็คือ Zombie Titan TV Man เป็นตัวระดับ Exclusive นะครับทุกคนนะ ก็บอกเลยไม่สร้างรายได้ไม่ได้แล้วที่ทาติกบอกนะครับ ก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเอง 599 Robux ครับทุกคนตอนนี้มีผู้ครอบครองอยู่ที่ 1,000 คนละแต่ต้องบอกคนดูก่อนเลยนะครับ ว่าพี่เนี่ยอัดคลิปเนี่ยตั้งแต่อัปเดตเลยนะ มีคนซื้อไปแล้ว1,000 กว่าคนอ่ะไวมากเลยนะฮะอ่ะ แล้วผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของ Full Update Log ละกันนะครับ เขาได้อธิบายอะไรไว้บ้างนะครับผมก็เบื้องต้นเลยนะครับผม New Speed Run Mode นะครับ ก็คือด่านใหม่นั่นเองนะครับผมเขาได้ชี้แจงไว้ว่าในโหมดเนี่ยทุกคนก็จะใช้ตัวละครตัวเดียวกันหมด หรือเซตเดียวกันหมดนะครับ เขาจะมีเวลาให้จำกัดนะครับ ถ้าต่ำกว่า 30 นาทีนะครับผมก็จะได้รับกล่องนั้นไปเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่อันดับ1ถึง100นะครับก็จะได้รับรางวัลเพชรไปด้วย แล้วก็ในอนาคตก็จะมีการเอาเพชรออก หรือเอาตัวละครอะไรมาแบบ แปลกๆ ใหม่ ๆ เข้ามาในอันดับนั้นด้วยนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ถ้าเราเล่นผ่านและจบนะครับ แล้วก็ ภายในเวลาที่เขากำหนดนะครับ คุณจะได้กล่องหนึ่งกล่องนะครับ ทุกคนนะสำหรับโหมดใหม่ของเรานะครับ น่าเล่นมากๆเลยครับ เพราะว่าตัวละครอ่ะมันเท่ากันหมดเลยนะครับ ทุกคนนะ เนี่ยครับมาได้เวลาฝึกความสามารถแล้วแหละ แต่ผมรับรองเลยว่ายังไงก็ชิลครับ ตัวละคร 30 นาทีอ่ะยังไงคุณก็ชนะอยู่แล้ว แล้วตัวละครเหมือนกันหมดนะครับ แต่ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในด่าน โหมดใหม่แล้วกันนะครับ ทุกคนนะเดี๋ยวสอนเล่นนะครับ ว่ายังไงเล่นยังไงให้ได้กล่องนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของ Speed Run Case ครับ ทุกคนมีทั้ง 3 ตัวละครด้วยกันนะ ก็จะมี Godly Magic Legend นะครับผมก็คือว่าเราเล่นด่าน Speed Run เล่นยังไงให้ชนะนะครับ เล่นให้ชนะปุ๊บ ได้กล่องมาปั๊บนะฮะเราก็จะสามารถเปิดกล่องตัวนี้ได้นะครับปลดล็อกกล่องได้ Godly ก็เอา มาสร้าง damage ใน Endless อีกครับ damage น่าจะเยอะนะตัวเนี้ย โอเคนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ มีตัวละครอีกมากมายเลย ไม่น่าจะเป็น Zombie Toilet ก็คือ Magic นั่นเอง แล้วก็ตัวละคร Zombie Titan TV Man ก็คือตัวละครที่เขาขายนั่นเองนะครับ DAOE นะครับทุกคนนะบอกเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Let's go เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ โหมดใหม่ก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่มีแล้วนะอันนี้ยังมีอยู่ครับวาเลนไทน์นะครับ ตอนแรกตกใจนึกว่าไม่มีแล้ว นะครับทุกคนโหถ้าเป็นงูก็คงกัดผมไปแล้ว นี่นะครับผมทุกคนโอ้โหล่าสุดมีคนเล่นกันไปแล้ว5 ที 49นะครับทุกคนไวมากๆนะฮะ แหมพวกคุณไม่หลับไม่นอนกันหรือไงเปล่าหรอกต่างประเทศเขาเช้านะฮะ ประเทศไทยเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ลองเล่นนะทุกคนนะ นี่เซตที่เขาให้มาภายในอาทิตย์นี้นะครับ ทุกคนนะ ก็จะได้เป็นตัวนี้นะแล้วเพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับโหมดนี้นะครับเขาก็จะอัปเดตทุกๆอาทิตย์เลย ก็จะมีเปลี่ยนเป็นด่านอื่นบ้าง เขาจะเอาด่านเก่าๆมา reverse switch นะครับก็คือเอากลับนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ แล้วก็เอาเซตมาใหม่ให้เราแข่งกันนะครับ ทุกคน ไปดูกันครับด่านที่เราจะได้เล่นก็คือด่านนี้นะครับผมด่านนาฬิกาเก่านั่นเองนะครับ นี่เขาได้เขียนบอกไว้แล้วนะครับ เล่นแบบ speed นะฮะทุกคนนะ ต่ำกว่า 30 นาทีคุณจะได้ละเคส1เคสซึ่งแพงอยู่นะทุกคนผมคิดว่าราคาเคสอันนี้ แล้วมาดูในส่วนของตัวละครนี้ก็อย่างที่ผมบอกเนาะ599 Robux ครับ แล้วก็วาเลนไทน์ยังอยู่เช่นเดียวกันครับ ไปดูใน summon ครับทุกคน summon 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 นี่ summon area นะครับ นี่ละครนะครับตัวละครมาแล้วนะครับ อยู่ในกล่อง basic case ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในกล่อง Magic Case ด้วยนะครับ โอ้โห ใครที่มีเงินเหลือๆก็ลองไปจัดกันดูนะครับ ทุกคนนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ออกไปแล้ว 2,000 กว่าตัวนะฮะ แหมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา แต่อยากที่อยากได้ที่สุดก็คือตัวนี้ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับกับอัปเดต speedrun Update นะครับทุกคนนะ ใครได้ตัว ultimate ตัวละครตัวนี้ไปแล้วบ้างนะฮะเอามาแบ่งให้ผมรีวิวบ้างนะ ตัวละครตัวเนี้ย รางวัลจากเอเลสเมื่อสัปดาห์นี้เนาะ ใครที่เล่นติดเอเลสก็ขอให้เจริญเจริญนะครับ แล้วก็อย่าลืมผมด้วยแล้วกันนะครับ ขยันเล่นกันมากครับ สุดยอดครับทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดต speedrun Update นะครับทุกคนนะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ ถ้าใช่ยังไงก็ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้มหาเทพแม็กต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ได้เวลาคามุย บ๊ายบายครับ